สำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือสอวช.จับมือสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเปิดตัวโครงการยกระดับเทศกาล Pride Thailand สู่เวทีโลก มุ่งใช้พลังจากงานวิจัยขับเคลื่อนเทศกาลไทยสู่การยอมรับระดับสากล ดร.สุรชัยสถิตคุณารัตน์ผู้อำนวยการสอวช.เปิดเผยว่าสอวช.มีบทบาทส่งเสริมและบูรณาการงานวิจัยเพื่อยกระดับงานเทศกาลไทยสู่เวทีโลกเน้นพัฒนางานวิจัยเชิงลึกสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชนและสถาบันการศึกษา ด้านนายสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดแผนสนับสนุนเทศกาลชุมชนในกรุงเทพมหานครต้อนรับผู้คนจากทุกมุมโลกนอกจากจะส่งเสริมเศรษฐกิจยังเป็นเครื่องมือในการพัฒนาเมือง
ปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วที่ร่วมกับทางเครือข่ายนะครับคิดว่าหัวใจสำคัญก็คือการเติบโตของทุกปีนะครับปีแรกเนี่ยเราจำได้ว่าเราเริ่มกันเล็กๆที่ถนนสีลม พอปีต่อไปเราก็เริ่ม ก่อตัวขึ้นเป็นกลุ่มที่ชื่อว่า Bangkok Pride แล้วก็ค่อยๆขยายครับมาต่อเนื่องครับปีนี้ก็คิดว่าคนน่าจะเพิ่มขึ้นปีที่แล้วคนประมาณ 200,000 คนนะปีนี้คิดว่าประมาณ 300,000 ที่น่าจะมาเข้าร่วมกับเรานะครับก็โดยรวมผมคิดว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจคงประเมินได้เยอะแต่ว่าหัวใจของมันก็คือเราอยากให้เมืองเราเนี่ย ไม่ปฏิเสธบุคคลใดบุคคลหนึ่งเลยแต่อยากให้เมืองเราโอบกอดทุกความเท่าเทียมความหลากหลายนะครับซึ่งนี่คือหัวใจของเทศกาลนี้ครับ
โครงการนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับเทศกาลไทยสู่เวทีสากลผ่านการผสมผสานระหว่างจิตวิญญาณแห่งการโอบรับของคนไทยและงานวิจัยสมัยใหม่สร้างต้นแบบดึงดูดและต้อนรับผู้คนจากทั่วทุกมุมโลก